คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันจันทร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 กับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับหลังจากมีความโชคดีกับเลขธูปปู่นะครับแนวทางเลขธูปปู่นะครับเห็นเป็น 62 นะครับบางท่านก็จัดลงจัดขึ้นนะครับแนวทางออก 72 นะครับบางท่านก็จัดลง 52 72 82 นะครับจัดลงจัดขึ้นแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับคอมเมนต์เข้ามาอยากชมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงต่องวดนะครับแอดก็จะมาจุดขอโชค FC พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันรอลุ้นรอชมไปพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับก็จะเป็นคาถาขอโชคเป็นคาถาขอหวยเป็นคาถาพระคดานะครับสำหรับ FC พี่น้องสนใจคาถาพระคดาก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดี ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสังอิสียสัง มหาอิสียสังมุนียสัง มหามุนียสังจักกวัตติยสังมหาจักกวัตติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนสัง เอเตนะยาเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวัตติโหนตุเมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะเสยยาทีทางหุรูหุรูสวาหายะสาธุสาธุสาธุ ขอบุญบารมีเหรียญหลวงปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่ จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันจันทร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 ให้ FC พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับก็ขอบุญบารมีเหรียญหลวงปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันจันทร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 ให้ FC พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นอาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วย สำหรับแอดมินเห็นนะครับก็จะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมได้เผื่อความเห็นตรงกันนะครับเผื่อมีโชคด้วยกันกับแอดมินนะครับ สำหรับ FC พี่น้องชื่นชอบแนวทางเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินคินำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมจัดลงจัดขึ้นด้วยนะครับสัก929นะครับเห็นเป็น62ก็ประมาณ72 82นะครับก็ถอยลงถอยขึ้นบ้างนะครับพี่น้องที่เคารพรักอย่าเป๊ะนะครับพี่น้องจัดลงจัดขึ้นด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบสำหรับวันนี้มีคินำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ